หนูเฟรมใช่ไหม หนูเดินตาม คนที่โอเค
ลงเฟรม
โอเค
แป๊บนะ
ใครรู้ตัวโดดไม่ขึ้น
แป๊บนะครับแป๊บนะครับแป๊บนะครับ
โดดขาเยอะ
กูนี่คานเป็นหมูเลยเฮียนะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่าอ่าโอเค
จะได้ผัดหินทั้งในกระโปรงแล้วอะ
ไม่เห็นไม่เห็นลูกเชื่อพี่
ยกมือเหรอยกมือเหรอ
ทางในกระโปรงนี่คือเอียง
หนูใส่เกง ถ้าหนูไม่ได้ใส่เกงในมาไงพี่ก็ไม่เห็นเกงในหนู
อะไรยกแขนเหรอยกแขน
ใกล้เกินไป
กระโดด
บัง
พร้อม
เข้าไปใกล้
ผมด้วยนะ
ครับ
เลยอ่ะ
ห้า
ๆสี่สามสอง
สี่สามสอง ขออีกทีครับ
คนที่สองโดด
ห้าสี่สามสองโดด พร้อมไหมพี่
สี่สามสอง ไม่ขึ้น
คิตตี้มาจากแค่ดู แค่กูว่าแบบนี้นี่เอง
โอ้นี่แม่งเรียงกันเลยวะ
อุ้ย
วิสวย
สวยอ่ะ
ว้าว
โอ้โห
แสงแม่งตกพอดีเลย
สวย
โอ้สวยอ่ะของอีวะ
สวย
โอ้โห
หนูเชื่อว่าตรงนี้จะต้องเป็นแลนด์มาร์ค เชื่อพี่
ใช่มันยังไม่มีใครเคยทำเลยนะเนี่ย
คน คนแม่งจะมากระโดดถ่าย
ทีมแรกเลยนะ
อยู่นี่งานนี้
เอาขนาดของอ้ายบังเพื่อนยังงามเลย
สวยดี
นะ
สูง
มีอารมณ์ไหม มีอารมณ์
ไฟผมว่าไฟมันไอ้นี่ไปนะไฟน่าจะ
ไม่ได้ทำงานนะ เล่นนั่นแหละ
ทำ
น้อยไป
เชื่อพี่
ไม่มันยังไม่มืดนี่ครับ
อืมให้เขา
ไปเรียนอย่างพี่
ถ้าเป็นสายไฟ
อารมณ์มันจะพุ่งพล่านตลอดเวลา
กลมอ่ะ มันจะชัดขึ้น
อืม
energy แม่งจะ
ไฟวิ่งมันน่าจะเป็นไฟขอบอ่ะตัวนี้จะทำขอบ
สมัยพี่จบใหม่ๆพี่ก็ไม่ขนาดนี้นะ
ใช่ครับเขาเอาไว้แค่ทำขอบไปเฉย ตั้งแต่นู่นแล้ว
แล้วพี่ยิ่งอยู่ไงพี่กลัวไม่มีคนจ้าง
ที่
เดี๋ยวกูเมื่อย
จินตลา นี่แตงโมแตงโมแตงโม
ต่อไปเอาท่าถ่ายรูปเอาถ่ายรูปธรรมดา
โอ้ยเราธรรมดาปะเนี่ยโอ้วันว่าเฮ้ยพี่ท็อปแบบว่า
โดดออกมานั่งนั่งก็ได้ไหมนั่งนั่งตรงเนี้ยนั่งแล้วแบบ
นอนได้ไหม
เออนอนดิอ่ะ
ได้นะนอนแล้วตีนยันกัน แล้วเดี๋ยวให้พี่ท็อปอยู่อยู่
เออ
แล้วใส่กระโปรงไง
เอาตีนยันการไปนั่งแหม
ตีนยันไม่ได้ให้มึงนั่งไง
โอ้โหย ไอ้นั่งแหม
แหม
คิดอย่างเดียวเนี่ย
ได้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 ค่ะได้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 
เออ
อ่ะอ่ะ
หนูดูพื้นไม่ให้มัน balance กันครับ
ทำเหอะตอนนี้คุณคือผู้บุกเบิก
อยู่นี่
ญี่ปุ่นมันเดียว
พี่ผมฝาก
อยู่นี่เลย
ดูแลน้องชุดนี้ด้วยนะเพราะว่าเขาจะสร้างชื่อเสียงให้ทางทีมเรามาก
เอ่อ
ไปแล้ว
คือเขาไม่ไปไหนนะครับอันเนี้ยผมก็พยายามไล่อยู่
เอา แรงอยู่แรงมาก
เอาเอาเอ๊ะไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาใช่ไหม
สวยสวย
เดี๋ยวมันมา
เออหนู หนูเอฟหนูเอฟของพี่หนูเอฟเธอตรงนี้หน่อยค่ะ อ่า
อืม
สวยงาม
เอ๊ะสิเนาะเออ พันยังไงวะ
พี่พี่ตุ้มขอโทษครับโอเค
เขาขโมยสีเจ้าของ รองเท้าเราดำเพราะว่าเราไปอยู่โดม
น้องต้องมองเกือบจะของ
เกือบแล้วค่ะ
พร้อมยัง
มองหน้ากันไหมหรือว่าไงครับ
ทำอะไรก็ได้จะเล่นกิ้งกล่องแก้วปะล่ะ
อ่าทำอะไรก็ได้อะ
กินกล่องแก้วเลยที่ไหน
ไม่รู้อ่ะกูพูดไปงั้นแหละ อะไรก็ได้แม่งมีความสุขอะให้มันหรือเหนื่อยหรือเนี่ยพอปุ๊บห้าสี่สามสองปุ๊บหนูนอนลง ปึ้งห้าสี่สามสองปุ๊บหนูขึ้นมา ไม่มีอะไรพี่ว่ามันสวยเฉย
เอออ่ะ
นอนเหรอ
นอนเหรอ
ๆใช่ กลางมือบอ กลางเนี่ยแล้วแล้วแต่หนูเลยกลางกลางกลาง
กลาง
กลางมันจะงาม
ก็สวย
กลาง
กลางนะ คัน
แป๊บนึงครับรอพี่รอพี่ท็อปของพี่ก่อน
คุณค่ะคัน
เอาฟัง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 ก่อน
สี่ สี่สามสอง
ลืมไหม
โอเค
แล้วก็ให้เสริมสองลูกนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวรอพี่พี่พี่ท็อปก่อนครับ
สี่สามสอง
เหนื่อยละ ร้อนมาก
โอเคมาท่าไหนอีก
ก็ไม่มีแล้วนะพี่เพราะว่าเพราะท่านี้มันก็ได้แค่นี้แหละพี่
ไป
ใจ
เดินตรงนั้นดีกว่าครับเดินตรง
มันอยู่ไม่ได้ไง
เป็นเดินเดินเล่น
อันนั้นใช่
เดินเดินเล่น
ไปเดินเล่น
เดินเล่นแบบหัวเราะ
ชายขอบอ่ะ
หัวเราะแบบเนียนๆ <laughs> ใส่ทดลองทดลองทดลอง
เดียวก็บอกบ้า
ใส่ใส่
ไอ้ไอ้ไอ้น้องนี่ชื่ออะไรนะ
ไม่
ไม้ไม้
อิสระ
ปลดล็อกยังไงครับลูก ผมไม่เป็นไรเห็นเมื่อกี้นี่ห่า
เอาหัวด้วย อ่า
แหมมึงหัวเราะซะหมดงานเลย
ผีบ้าด้วยครับเนี่ย
ไม่เป็นไรน้องน่ารักครับสมสมวัย
อย่าเว้าอย่าเว้า
ไม่ได้ว่าวครับผม ให้พี่ว่าวเลยเหรอ
<laughs>
ใจเย็น ไม่ ไม่จะส่งให้พี่อย่างนี้นะ ไม่ติดเป็นน้องเป็นนุ่งนี่มึง อะไรนะเอฟ
นี่
ถ้าน้องเป็นนุ่ง
มีสองต่ออีก ไปไหน
เอฟ เอฟเอ้ยเอฟเล่นผิดคนแล้วลูก
ถอยอีกถอยอีกนู่นเลยปากสุดสุดสุดบันได
เฮีย
เออ แบ่งแบ่งแบ่งกลุ่มกันเดินป่ะกลุ่มกลุ่มคนอีกสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาแบบทีเดียวหมดเลยอ่ะ
ตรงนั้นนะครับ ถ้ามันมันจะมีโค้งขึ้นใช่ไหมครับ มันจะเห็นศาลาด้วย
ครับ ครับ
จะเป็นเดี๋ยวไปตรงนู้น
ถ้าตรงโค้งครับ
เดี๋ยวค่อยไปนู้นครับคัดเป็นคัดคัดไปครับ
โอเคครับ
แล้วมันมีซุ้มตรงที่เป็นซุ้มไม้ตรงนั้นก็น่าจะ
ครับอ่าใช่ใช่ตรงนั้น
น่านั่งตรงนี้อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวหนูก็กระโดดจ้าเอ๋เพื่อนเฮ้ยสัตว์ อ่าประมาณนั้นเลย แม่งกูแม่งละครชัดๆหนูถอยก่อนลูก
หนูถอยในโลกสองคน ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์โชว์ทางเดินคุณเก่งครับถอยหลังให้ผมนิดนึง
อ๋อผมเหรอครับขอโทษครับผม
เดี๋ยวผมจะแพนผมจะแพนตามหนูเดินตามออกนู้นเลยนะเดี๋ยวพี่จะแพนตามไป
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหนูจะลืมเข้าเฟรมนะคะเดี๋ยวให้สัญญาณนะคะ
เอาเลยครับมา
พร้อม
ห้า
สี่สามสอง
สี่สามสอง
อันนี้ดอกดอกไม้น่าสวยมาก
คุยกันเลือกเลขมืออื่นนะ
เด็กคุณอรพรหนึ่งเก้าค่ะ เอ้ยหนึ่งหก มันจะยากเรียน
ที่อย่างเข้าไปคือไม่ได้แบบทักทายกันอย่างเลย
โอ้ยแฟนนะเรียนหนักมาก
แค่แค่ท่าก้าวมันก้าวกว้างเกินไปแล้วมันรู้สึกแบบยังไงไหม
เขาปูเขาปูกว้างไป
ปูกว้างไปครับ
เออ
มันโดดมันก้าวยาวเลย มันก้าวยาว
เข้าใจเข้าใจลูก
ไหม
เข้าใจเข้าใจ
เพราะว่ามันกว้าง
มัน
ลองก้าวแคบๆก้าวเท่าพอก้าวอ่ะแบบแต่ว่ามัน
จริงๆเขาปูเขาปูอันนี้ไปปูกว้างไป
ถ้าเป็นพี่นะพี่จะอยู่เงี้ย
ก้าวธรรมดานะก้าวแบบ
เฮ้ยจริงๆ
<laughs>
คือแม่งกูมีความสุขอ่ะ
อ่า
กูทำไงการเดินแม่งก็มีความสุขได้ขอโทษนะลูกหลบทางพี่หน่อย
นะครับ
ขอขอแคทวอล์กนี้
โอเคครับนี่ครับนะ
รันเวย์นี้ให้พี่ เฮ้ยจริงๆเดินได้อย่างเงี้ย
อ่ะประธานลองดูสิครับนายกนายก
นายกนายก
จัดเลยครับ อ่ะหนึ่งสองสามไปนี่ครับหน้าด้วยเอ้ยอ่ะกลับมาไหมกลับมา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  นี่ครับนี่ <laughs> เดิน
คือพอไม่พอพอพอมันเดินเป็นกลุ่มแล้วมันจะสวยลูก
เออ
ถ้าถ้ามันเดินเดี่ยวมันก็ดูเขิน
เออลองดิลองลองลองไปพร้อมกัน
เออ เพราะว่าอย่างที่พี่เขาว่าแหละครับเราเหมือนควายพอเราควายปุ๊บขาหนูสั้นกันไง
เออ
หนูก็จะแบบว่า อยู่เงี้ย แต่ถ้าหนูก็แบบเหมือนกึ่งกึ่งจะกระโดดอ่ะ
ถ่ายด้วยนะ
กระโดดไปเลยกูว่า
เออ
เรื่องเป็นกบ
เฮ้ยเยี่ยเหนื่อยว่ะ
เอาเนาะเอาแบบเวทมือหลายเปียกไปแหละ
ถึงแม้หน้าจอโทรศัพท์แต่ความรักที่พี่มีให้หนูไม่เคยดับไปโอ้ยสัตว์แม่งคิดได้เหี้ย
นี่
ทำงานไม่เหนื่อยเล่นกับพวกมึงเหนื่อยๆ พี่ท็อปอยากโอเคไหมครับพี่
อ๋อโอเคอันนี้อยู่แค่นี้เดี๋ยวไปนู่นเลย
อ่าเดี๋ยวรับช่วงต่อนะครับจากเมื่อกี้นี้ที่เดินมานะครับ
โดดไปไปเลยแล้วอย่างก่อน
เออป่านนี้ผู้ใดอยู่ไสป่านนี้
ไม่ไม่เป็นไร
เอ้ากูอยู่ไหนวะ
โอเคโอเคได้เลย
ได้เลยอ่าเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะลอรี่ไปนู่นเลยนะ
โอเคครับพี่ได้ครับ
อืม
พี่อาจจะสะดุดล้มได้
ได้พี่เก่งบล็อกหลังไว้
พร้อมจ้ะ
รับรับแค่กล้องก็พอครับ
สี่สองสี่สามสอง
อุ้ยสู
เร็วมากเลย
เร็วอ่ะ
มันเร็วอ่ะ โอ้ยเหมือนเราเดินแล้วเรากระโดดไปด้วยเลย
ไป
ไม่ทันไม่ทันเท้านิ่งนิดนึงลูก
ถ้ากระโดดก็จะต่อเนื่อง
คือ
กระโดดมันก็ต้องต่อเนื่อง
ปาน ปานมาลดน้ำหนัก
ประมาณนี้นะพี่นะ
โอเค พอ
พอ
พอแล้วพอแล้วจะเป็นเล่นไกลหลายเหนื่อยแทน
เล่นตอนด่ากันปะ
สี่สามสองมาเลย
มาเลย
พอ
มาเลย สาราการุณนะคะทุกคน ใครใครอ่านผิดกูจะบอกคุณพรค่ะ เดินไป
โอเคจ้ะ
เมื่อย
แจ๋ว
โอ้ยหิวน้ำ
แถว
หนูอยู่น้ำไหมคะกินน้ำก่อนได้นะพี่มีน้ำป่ะพักกินน้ำก่อนก็ได้จ้ะ
แถว
เพราะเด็กมันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่มัน เรามีค่าตัวเด็ก
ไม่ไม่ไม่เอาขึ้นข้างบนตรงนี้ไหม
เรามีค่าตัวเด็กโอ้โห
ก่อนไหม
เดี๋ยวรอตรงนี้
เดี๋ยวเอาเอาให้มันเสร็จตรงนี้ก่อนครับแล้วค่อยขึ้นไป
ขอขอ พี่ของพี่มีแก้วอีกไหมครับ
มีมีครับ
ธรรมดาได้ไหมอ่ะมัน
ได้อันนี้ทำธรรมดาก็ได้ลูกหนูจะคานขึ้นมาก็ได้ครับเพราะว่าพี่รู้ว่าหนูเหนื่อยแล้วค่ะ F F F อย่า F F กำลังดูดีมีราคาลูก
<laughs>
นะ การแสดงมาที่หนึ่ง
ครับใช่ โอ้ ยังไม่หมดแก๊งนะครับเนี่ย วันนี้มาแค่หนึ่งส่วนสิบ
รอพี่ท็อปนะครับ
เห็นผมไหมหรือว่า อันนั้นนะ
ไม่ติดไม่ติดได้ครับ
โอเคอ่าครับมาเลย
พร้อมลูก
ห้าสี่สามสอง
ไปค่ะทุกคนอันนี้เป็น เหนื่อยจังเลย
สวยค่ะสวยไฟสวยค่ะ
หิวน้ำจังเลย ไฟสวยไม่เท่านี้นะกูสวยกว่าค่ะ
ต้นไม่ส่งเอามึง กูรีบ
เอาข้างหลังไหมครับ อยาก <laughs> ให้เห็นตรงนี้ด้วย อยากให้เห็นศาลาไปไหมไปไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
อยากอยากอยากเห็นศาลา
เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเวียงรับนี้ไปทีหนึ่ง
รับหลัง เหมือนเหมือน
ไม่ไม่เนี่ยครับมุมเนี้ย
อ๋อมุมนู้น
มุมนั้นอ่ะมันจะขึ้นไปแบบ
อ๋อจะเห็นศาลา
ไปไปหญ้าขึ้นมาใหม่อ่ะนะ เอ๋อีกรอบหนึ่ง
หิวข้าว
มี
เอามา
มีน้ำแข็ง
มีน้ำแข็งมีน้ำลูก
ข้าวมันบ่ได้เออน้ำแข็งบ่ได้แม่นข้าว
เออมีข้าวให้กินไอ้มันติ๊บหนึ่ง
กับเดิมกินกับเดิมไป
เดี๋ยวรอ
บ่มีอ่ะ
เดี๋ยวรอรถตู้พี่ขึ้นมาก่อน
กินกับเดิม
เออ
ข้าวเที่ยงพี่ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจน
จ๊อบเห็นศาลาไหมครับ
เห็นจ้า
เห็นน่ะตรงนี้มันมันวิวมันจะสวยด้วย
ว่าแอบมา
เดินไปเรื่อยเลยนะจ๊ะเด็ก
เดี๋ยวถอยมานี่เลยลูก
ถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมา
ๆเด็กๆถอยมาหาพี่ท็อปครับลูก
เอวลั่นปัดลั่นปัด
เต้นไปด้วยเหรอ
เช็ดด่างเขาเลยแล้วไง
ลั่นปัด
เออ
เสียงดัง ปัดปัด
เซเซ
คิดว่าตรงนี้เป็นหน้าเวทีหมอลำเอาคนละลำโพงเลยเออ
โอเคขนมมัน
ตรงนี้ลูกตรงนี้นะถอยมานี่
ถอยอีกถอยอีก
ไปอีกไปอีก
อย่าให้เดินเข้าเฟรม
อันนี้คือเหมือนกับเราเดินเข้าเฟรมลูกกล้องมันถ่ายอยู่แล้วแต่เราเดินเข้าเฟรมไปเพื่อรับหลัง รับหลังเพื่อ
เข้าใจคำว่าเฟรมไหมครับ
ถอยอีกถอยอีกลูกถอยอีก
<laughs>
มันจังหวะการส่งมันไม่มีพร้อมครับพี่ท็อป
โอเค
พร้อมจ้ะ
พร้อมครับห้าสี่สามสองไปลูก
สี่สามสอง ไป
เดินนางงามอยู่ สารการุณเบาๆ ใครอ่านพิษของคุณพงษ์
แจ๋ว
แต่งงานมันสวยนะ เออ
โอเค
พอแล้ว
สวยงามกินน้ำลูก
เก่งเอาน้ำให้น้องด้วย
น้ำเก่งก็มีตรงนู้น
น้ำแดงน้ำอะไรก็ว่าไป
มีมี
ที่อะไรหัว
มีมีอยู่
แต่แก้วมันจะหมดเลย
โอเค ได้